สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อแฟชั่นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต อาร์ เค นะคะ สี่สิบห้า โล ราคา หกพันห้าร้อย บาท จำนวนตัวนะคะเราประมาณการคร่าวๆ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ ยี่สิบสาม บาทจ้า
อ่าประมาณคร่าวๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นหมวดแฟชั่นผ้าฝ้ายนะคะ ลูกค้าจ๋าคละแขนมาเลยเด้แขนสั้นแขนยาวแขนกุดแขนตุ๊กตามีคละมาหมดเลยนะคะ
จ้ะ แมน ใช่ค่ะแล้วก็คะไซส์ด้วยคะไซส์มาให้ด้วยเลยนะคะ
ป๊าบตัวแรก ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบว่ามองหาเป็นเสื้อผ้าฝ้ายนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำงานล็อตนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วโอ้ยค้าค้ามาให้เลย
ต้นทุนใช่แล้วค่ะ ต้นทุน ยี่สิบสาม บาทเท่านั้นต่อตัว
อ่าอุ้ยพี่นางน่าร
ได้แล้วเหรอัคะ
ก น่ารักนะคะทั้งทรงเชิ้ตนะคะทรงแฟชั่นนะคะค้ามาหมดเลยแต่ยังคงเป็นเนื้อผ้าฝ้ายนะคะทั้งกระสอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์มีคละมานะคะ ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะ ถ้าเป็นงานญี่ปุ่นก็จะอยู่ประมาณไซส์
ค่ะ
S ไซส์ M นะคะ
อ่าเอสเอ็ม
โดยประมาณการ
ส่วนใหญ่นะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแฟชั่นคละแบบนะคะ ลูกค้าจ๋าแขนสั้นแขนกุดแขนตุ๊กตานะคะ มีคละเคล้ามาหมดเลยนะคะ
ใช่แล้วจ้าอุ้ย
ป้าชอบอ่ะ
ชอบตรงที่แบบมาเป็นผ้าฝ้ายล้วนแต่ว่าคะคะมาให้นะคะแขนสั้นแขนยาวแขนกุดนะคะลูกค้าค่ะคะคะมาให้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จ้ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นงานน้องใหม่ด้วย
อ่า
รีวิวครั้งแรกอีกแล้ว เป็นงานน้องใหม่ด้วยนะคะ หกพันห้าร้อย
หกพันห้าร้อยบาทค่ะ
บาทค่ะ สี่สิบห้า โลค่ะนะคะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ค่ะ อ่าสุดคุ้มมากต้นทุนเท่าไหร่นะคะพี่นางคะ
ลูกค้าจ๋า ใช่ค่ะ เยียเสียบสามบาทจ้า
อ่ะประมาณการที่ยี่สิบสามบาทเท่านั้นนะค่ะ
ใช ค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนเราประมาณการ
อุ้ย
ยี่สิบสาม บาทต่อตัวนะคะ
อ่ายี่สิบสามบาทมีซาร่ายี่สิบสามบาทมียูนิโค
ป๊าด ค่ะ
ยี่สิบสามบาทมีโอนาวีนะคะบ
ป๊าดู
หลากหลายแบรนด์
หลากหลายนะคะ เรื่องแบรนด์ยี่ห้อมีค่ะมานะอุ๊ย่คือตาหักแท
อ่ะ ใช ค่ะเอาน่ารัก้แท้
อุ้ยเหมาะกับคนน่ารักน่ารัก
คนอะไร คนตะมุตะมิ
เหมาะกับคนตะมูตะมีอย่างเรานะคะ
อ่า
ลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะ
นะคะ
เป็นแฟชั่นผ้าฝ้ายนะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัว ยี่สิบสาม บาทจ้า
ใช่แล้วใช่แล้วต้นทุนสุดคุ้มมากเพียงแค่ยี่สิบสามบาท
ค่ะ ใช
ลูก่ค้านำไปขายได้หลากหลายราคาเลยแปดสิบขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
แปดสิบร้อยร้อยห้าสิบสองร้อยนะคะลูกค้าค่ะทำได้หมดเลยได้หลายราคานะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
จ้ะ
ลูกค้าจ๋ากระดุมแตกหักอาจมีเจอ แต่ว่าในส่วนของผ้าฝ้ายแนะนำให้รีดนะคะลูกค้าจ๋าเพราะว่า
ใช่ค่ะ
อ่านเขาอัดกระสอบมาแน่นไหม
อ่า
เวลาเราแบบสะบัดอย่างนี้อาจจะเห็นทรงไม่แน่ชัด แต่ถ้าลูกค้าเอาไปรีดค่ะ ใส่หุ่นใส่ไม้แขวนลูกค้าจะเห็นทรงที่แน่ชัดนะคะ ลูกค้าจ๋า แล้วผ้าฝ้ายอะพอรีดเสร็จแล้วจะเห็นทรงที่สวยมากนะคะ
อ่า นะคะ จะทำราคาได้ดีขึ้นนะคะทำราคาได้สูงนิดนึงนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ดูน่าซื้อขึ้นนะคะพูดง่าย
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋า อุ้ย
ๆน่ารักเนาะ
สียังนี่ คือสีสดแท้สี
ป๊า ด จะมาสดดีแท้
ป้าลูกค้าจ๋าอ่ะสีแหลมๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ เป็นแฟชั่นผ้าฝ้าย คอกลมคอวีคอโปโลนะคะมีคละมาหมดเลยนะคะ
อุ้ย เอาขึ้นน่ารักแท้
อุ้ย
<laughs> น่ารักมากเลยนะคะลูกค้าค่ะอ่ะนี่เลยนะคะ
น่ารักอ่ะ อ่ะ
เป็นปักนะคะด้านล่างนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะแขนกุดเนาะตัวนี้น่ารักมากเลย
เอาขึ้นมาหักแค่
น่ารักมากอ่ะ
อ่ะ
มันไม่ใช่ทรงแบบไม่ถึงกับแก่อะมันเป็นแฟชั่นน่ารักน่ารักเป็นพองๆนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะเป็นแฟชั่นอีกแบบอ่า คล้ายๆเสื้ออ่ำทรงบอลลูนนะคะประมาณนี้นะคะ
ใช่ไหม น่ารักมากเลยนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจะอ่ะแนะนำนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้เลย ลูกค้าจ๋า สี่สิบห้า โล หกพันห้าร้อย
จ้ะ
บาทเท่านั้นจ้ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุน ยี่สิบสาม บาทต่อตัวจ้า
อ่าสุดคุ้มมากสุดคุ้มมากนะคะหมวดนี้
ใช่ค่ะลูก ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็เป็นงานน้องใหม่ รีวิวครั้งแรกอีกแล้วเห็นของพร้อมกันอีกแล้วลูกค้าจ๋าทั่วประเทศ
อ่ะ ทั่วประเทศ เห็นพร้อมกันทั่วประเทศนะคะลูกค้าค่ะ
เห็นพร้อมกันทั่วประเทศนะคะลูก อ่าลูกค้าจ๋าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
ใช่แล้ว
รับเป็นกระสอบรีวิวก็ได้ รับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ
อ่ะ
ลูกค้าจ๋ามีพร้อมจัดส่งจ้า
อ่าแต่เหลือน้อยแล้วมีน้อยมากนะคะ
ค่ะ
มีน้อยมากจริงๆนะคะสำหรับหมวดนี้เนาะรีบๆกัน่ได้เลยหรือชอบกระสอบรีวิวนะคะ
ค่ะ ใช ค่ะ อ่า
เอฟกระสอบรีวิวได้เลย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ได้ตามนี้ทุกตัวแน่นอนนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบรีวิว ซี เอฟ ได้เลย ลูกค้าจ๋าแต่ละกระสอบอาจได้ไม่เหมือนกันลูกค้าดูรีวิวแล้วลูกค้าบอกว่าชอบตัวเนี้ย
ค่ะ ใช่แล้ว
ลูกค้า เอฟกระสอบนี้ได้เลยนะคะ
อ่ะ ใช
ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ
่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆยี่สิบสาม
อ่า
บาทต่อตัวจ้า
อ่ะเราโกยๆหน่อยค่ะพี่นางค่ะ
ป้าดกระดุมมุกก็มา
เพราะว่าสินค้ามีเยอะมากจำนวนชิ้นคือเยอะมากนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เราประมาณการนะคะจำนวนชิ้น สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ ตัวจ้า
เอ๊ะน่ารักมากเลยอ่ะ
อุ้ย ได้เหมือนกัน อุ้ยเสื้อครอป
น่ารักมากเลยนะคะลูกค้าค่ะ
อ่ะ เวลาแบบว่าเราจับให้ดูลูกค้าเหมือนจะไม่เห็นทรงนะ แต่พอลูกค้าแบบว่าไปรีดนะคะ
อ่ะ
ใส่ไม้แขวนลูกค้าจะเห็นทรงที่สวยนะคะ
ใช่
ลูกค้าจ๋า
ต้องรีดจริงๆนะคะถ้างานผ้าฝ้ายคือต้องรีดจริงๆค่ะลูกค้าค่ะถึงจะเห็นทรงที่ชัดเจนเนาะ
ต้องรีดใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ นี่ตัวนี้อ่ะสีมัสตาร์ดสวย
สวยมากเลย
เอาลูกค้า
ย่างไหนคะ
อยากได้ได้บัดนี้ อุ๊ยลูกค้าจ๋า
แหงวาแหงวาอยากได้
อยากได้เด้บัดนี้ต้นทุนยี่สิสิบสาม
อยากได้ของเขา
บาทอะลูกค้าจ๋ายี่สิบสาม บาทดูใกล้ๆ เป็นเนื้อผ้าฝ้ายแล้วก็แบบว่าเล่นฉลุลูกไม้ด้วยนะคะ
อ่ะ
เป็นโทนสีเดียวกันเลย
โอ้ย
สวยอ่ะยี่สิบสาม บาท ตัวนี้ลูกค้าขาย หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้
ได้เลย
หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้นะคะลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งนะคะ
ได้ค่ะ
ต้นทุนประมาณการ ยี่สิบสาม บาทในหนึ่งกระสอบลูกค้าสามารถคัดแยกไปทำราคาได้นะคะ
อ่ะ ใช่หลากหลายราคามากทำได้หลากหลายราคามากนะคะอุ้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เอา
เจอแล้ว
เจอเนื้อคู่แล้วใช่ไหมคะ
เจอเนื้อคู่อีกแล้วนะคะ
อ่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋ามีคละเคล้ามานะคะ สีพื้นลายดอกลายจุดนะคะ ลูกค้าจ๋าแฟชั่นคละแบบอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ
ค่ะ รวมรวมค่าคะมาให้เลยแต่ยั่งคงเป็นเนื้อผ้าฝ้ายนะคะผ้าคอตตอนนะคะลูกค้าค่ะ
ใช ค่ะ แมนแล้วใช่แล้วค่ะลูกค้าจะอุ้ยสวยอีกแล้ว
น่ารักเนาะ
เอา
บังดูหล่ะลูกค้าค่ะ
เอาลูกค้า
ดูเรียบเรียบหรูหรูดูไฮนิดนึงนะค่ะ
ค่ะ ใช ค่ะลูกค้าจ๋าแต่อย่างที่แจ้งเลยลูกค้าต้องเอาไปรีดค่ะ ถึงจะเห็นทรงนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นเนื้อผ้าฝ้ายผ้าคอตตอน
แม่นลูกค้าค่ะ
จะยับนิดนึงเวลาที่เราหยิบขึ้นมาแล้วเราสะบัด มันจะเห็นทรงที่แบบว่าไม่ชัดเห็นทรงไม่สวย
อ่า
แต่ถ้าลูกค้ารีดเสร็จแล้วค่ะ ใส่ไม้แขวนจริงอุ้ยงามด้วยนี่
โดนขโมยมาจาก
โดนใส่ไม้แขวนดีๆค่ะ ลูกค้าจะเห็นทรงที่สวยมากนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่แล้วน่ารักมากเลยอ่ะ
ป๊า ดคุณนะอันไหนคะ
เอาก็น่ารักแท้
สายเดียวแบบนี้มี
อีกทางนึงบ่เขาใส่ทางนั้นบ่
สายท่านถึกเลย
คือแล้วบ่
อ่ะลูกค้าจ๋าสายเดี่ยวมีมา แขนสั้นมีมา แขนกุดมีมานะคะ ลูกค้าจ๋าแขนตุ๊กตามีมา
ค่ะ
สีพื้นมีมาลายดอกมีมาลายริ้วมีมาลูกค้าจ๋าคละไซส์ด้วย
อ่า ถ้าเข้ามาให้เลย
สีสันก็คละมาเลยนะคะ
สุดคุ้มมากสุดคุ้มมากนะคะสำหรับโมนิป้าผ่าขึ้นไม่สะอาดแต่ตอนนี้
ใช่ค่ะ อ๋ออย่างตัวนี้ลูกค้าอาจจะมองไม่เห็นทรง
กระดุมกระโปงป่ะเนี่ย
กระดุมกะลาใช่ไหมคะ
กระดุมกระราก็มา
อ่ะ ป๊าดแนะนำนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถ
อ่ะ
ซี เอฟ ได้เลยนะคะ กระสอบนี้ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นจ้า
ใช่แล้วอู้ดูนะ
ป๊าดด้านล่าง
ยังบักหลายหนึ่งลูกค้าค่ะ
ค่ะ พี่ว่าได้ถึง สามร้อย ตัวแน่นอนคุณแล้ว
ถึงนะคะหนูว่าถึงนะพี่นางค่ะเดี๋ยวเรานับให้อีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าค่ะ
อ่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องจำนวนชิ้นแต่ละกระสอบอาจได้ไม่เท่ากันนะคะ
อ่า
แต่ให้เน้นที่น้ำหนัก สี่สิบห้า
เอา
โลนะคะ
ก็น่ารักแค่นี้
อุ้ยแต่ฮาเช่
น่ารักมากเลยนะคะลูกค้าค่ะไซส์ก็ไม่เล็กมากนะคะลูกค้าค่ะประมาณนี้
ค่ะ อ๋อ จ้ะ อ่า
น่าจะ L ไซส์ L นะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ เรื่องไซส์มีคะมานะคะ เราไม่ได้ระบุนะคะว่าจะเป็นอ่ะ S กี่ตัว M กี่ตัว L กี่ตัว
ค่ะ
อุ้ยตาหักอีกแล้ว
เอาพี่เซ็นของเจ้าของไป
ตาหักอีกแล้ว อ่ะอันนี้ของเขาก็จะเป็นแบบว่าฮาหวายนะคะ
อ่า อ่าห้าไหว
ฮาหวาย
ห้าไหว
ป๊าดลูกค้าสะอ่อนแห้งนะคะ
ห้าไหวก็หมานะคะ
กระสอบนี้
โอ้ยสวยอ่ะ
สวยอ่ะ
อ่ะ
F เองได้ไหม
ไม่ได้พี่นะต้องให้ลูกค้า
F เองได้ไหมมีแต่สวยๆเลย
เราก็อยากได้แต่ว่าไม่ได้นะคะต้องให้สิทธิ์ลูกค้าก่อนนะคะลูกค้าค่ะ
ลูกค้าจ๋า ใช่ค่ะ อ่า ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ สามารถ ซี เอฟ ได้เลยลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ
ใช่แล้วใช่แล้วสุดคุ้มมาก
ปาร์แก๊ปก็มาค่ะ
แก๊ปก็มี
ค่ะ
อ่ะแบรนด์อื่นก็หลากหลายเลย Uniqlo Zara เอชแอนด์
หลากหลาย ใช่ค่ะ
เอ็ม Forever นะคะโอนาวีนะคะลูกค้าค่ะหลากหลายมากนะคะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แบรนด์ยี่ห้อมีคละเคล้ามานะคะอู้ยแต่ละตัวไหม
ค่ะ น่ารักเนาะ
แนะนำลูกค้าจ๋าสำหรับผู้หญิงเรานะคะ เป็นเนื้อผ้าที่ใส่ง่ายใส่สบาย เป็นผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนเหมาะกับแบบว่าอากาศของประเทศเรามากนะคะ
อ่าได้ได้นะคะใส่ได้ทั้งปีนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าที่ใส่ง่ายใส่สบายลูกค้าจ๋าเหมาะกับอากาศนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอ่ะอันนี้เราก็แบบว่ารื้อนะคะคร่าวๆประมาณนี้
คร่าวๆอีกเยอะอีกเยอะเลยนะคะลูกค้าค่ะ
เยอะเลยนะคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงนะคะ ให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่ออีกทีนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ
แมน
ที่สนใจในสินค้าหมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อแฟชั่นผ้าฝ้ายคละแบบนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต
ค่ะ
อาร์ เค ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา หกพันห้าร้อย บาท จำนวนตัวเราประมาณการนะคะ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ ยี่สิบสาม บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook ไลน์ โทรเข้ามาสอบถาม ไอ จี หรือเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ วักเราเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ อีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง YouTube นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ